กับดักของเกษตรกรคือปลูกไปโดยที่ไม่รู้ว่ามันขายไม่ได้ คุณแปรรูปเนี่ยไม่สะอาดเขาก็ไม่ซื้อ ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นกลุ่มวิสาหกิจเนาะ ก็จะเป็นแค่พี่น้องกัน แล้วก็มานั่งคุยกันว่ากลุ่มเราจะพัฒนาไปยังไง สวัสดีค่ะ ชื่อสุรัตน์เทียมเมคานะคะ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนแปรรูปสมุนไพรสวนมาลี อยู่ที่ตำบลทุ่งทอง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ความเป็นมาของกลุ่มน่ะ เราก็เริ่มแรกจากที่เราเป็นเกษตรกรเนาะ เมื่อก่อนเนี่ยทำเกษตรเชิงเดี่ยว ปลูกพืชแค่อย่างเดียว ก็คือการทำอ้อย ปีหนึ่งก็เป็นปีละครั้ง เราอยากมีรายได้เพิ่ม เราก็มาแปรรูปกล้วย เอามาทำกล้วยฉาบ เอามา นี่คือการเพิ่มรายได้ในระหว่างปีที่เรามีรายได้แค่ครั้งเดียว พอเรามีวัตถุดิบเยอะๆ แน่นอนว่าเราต้องเปลี่ยนจากเดิม ก็จะไม่ใช่ขายแบบไปตลาดท่าม่วง แล้วมีพ่อค้ามาซื้อหรืออะไรมาซื้ออะไรประมาณนี้ แต่ถ้าถ้าเกิดเราออกไปข้างนอกเมื่อไหร่เขาจะถามเราเลยว่า สิ่งที่คุณทำเนี่ย อย่างเช่นกล้วยตาก คุณแปรรูปเนี่ย คุณทำยังไง ถ้าตากด้วยกระด้งคลุมด้วยผ้ามุ้งอ่ะ เขาไม่โอเค คือไม่สะอาดเขาก็ ไม่ซื้อ นี่คือจุดหนึ่งที่เราต้องหันกลับมาพัฒนาแล้วว่ากลุ่มเราจะพัฒนาไปยังไง เราจะต้องหา หน่วยงานหรืองบประมาณนะเอาเข้ามาเพื่อที่จะมาพัฒนากลุ่มของเราเอง ก็เลยมาคุยกันว่า เอ๊ะ เรามาตั้งกลุ่มวิสาหกิจกันไหม พอตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้รับงบประมาณโดยที่เกษตร เกษตรอำเภอ ตอนนั้นท่านหัวหน้าแนะนำไปกลุ่มส่งรายชื่อกลุ่มไป แล้วก็ได้รับงบประมาณตู้ตากพลังงานเป็นเป็นเป็นตู้แรกเลยที่เราได้งบประมาณจากภายนอก มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีกำลังใจเนาะในการที่เราจะพัฒนาเป็นจุดเริ่มต้น ทำให้มีเรื่องเล่ามีสตอรี่ว่าเฮ้ยเราตากด้วยตากพลังงานโซลาร์เซลล์เรา เราเรามีที่มาที่ไปของการแปรรูป สิ่งที่ภูมิใจก็คือกล้วยตากเราอะได้ไปเอเปกเนาะได้แพ็คเป็นชิ้นเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการก้าวเดินพัฒนาต่อ จนปี หกห้าเนาะ ก็ได้เข้าไปเป็นศพก.เครือข่ายของเกษตรอำเภอท่าม่วง เราก็ได้ รับงบประมาณการพัฒนาจากสำนักงานเกษตรอำเภอท่าม่วง ก็ทำให้เราได้พัฒนาของกลายมาเป็น บรรจุภัณฑ์ที่สวยงามแบบนี้ ในช่วงของโควิดนะพ่อค้าไม่เข้ามาเลย ก็จะกลายไปเป็นขายออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย พอขายในออนไลน์เนี่ยมันทำให้เราไปอยู่ในโลกของโซเชียลเนาะทำให้เขาเห็นว่าเอ๊ะทำไมกลุ่มนี้ทำไมถึงอยู่รอดได้ เป็นที่มาจุดเริ่มต้นของการมีคณะศึกษาดูงานคณะแรกมา มีรายได้โดยที่เราไม่ต้องวิ่งไปหาลูกค้า ทำให้เรามีรายได้สมาชิกมีรายได้ระบายสินค้าได้ ในปีหกเจ็ดเนี่ยมีมามากที่สุดเลย แปดพัน กว่าคนสิ่งที่เราต้องทำคือเราพัฒนาสร้างห้องน้ำสร้างเก้าอี้สร้างทุกอย่างที่มี แล้วก็เดี๋ยวต่อไปวันข้างหน้าเราก็จะพัฒนาที่นี่ ที่คิดเอาไว้นั้นมีอยู่แล้วนะ ฐานการเรียนรู้เนาะ ที่เราพัฒนาขึ้นมาเพิ่งจะมีปีนี้แหละก็จะมีฐานเรียนรู้แปรรูปผลผลิตทางการเกษตรที่เรามีแปรรูปสมุนไพรเนาะก็แปรรูปแป้งกล้วย แล้วก็มาทำเป็นชงแป้งกล้วยกับกาแฟให้เขาชิมแล้วก็เป็นชาสามเกลอเป็นกระเจี๊ยบแดงให้กับ ลูกค้าที่เขาชิม แล้วก็เพาะพันธุ์กล้าไม้ก็จะเป็นกล้วยเป็นมะม่วงเป็นมะนาวม่อนเป็นมันเบอรี่แล้วก็มีพืชผักสวนครัวก็จะมีพริกม่วงที่มาดูงานชอบมากสมุนไพรก็จะมีว่านหางจระเข้เก๊กฮวยเก๊กฮวยดอกเนาะเราเอาเก็บดอกมาแล้วก็มาต้มอาจจะมีมะลิเอามาทำชาก็จะเพาะพันธุ์เสาวรสแล้วก็มะม่วงหาวมะนาวโหดซึ่งจริงๆแล้วต้นไม้นะมีเยอะมากเพราะว่าหนึ่งเราเอาบริโภคเองแล้วก็สองคือมันมีคณะมาดูงานแล้วเราก็สามารถเก็บทำอาหารได้มีฐานเกษตรเนาะจะมีต้นไม้มีพันไม้ที่เป็นสมุนไพรแล้วก็ เป็นไม้ผลที่กินได้ พืชผักที่กินได้อันนี้เป็นฐานเกษตรแล้วก็เป็นฐานตู้ตากพลังงานโซลาร์เซลล์เนาะก็จะมีอยู่ด้วยกันสามตู้ตั้งแต่ตู้เล็กกลางแล้วก็ไปตู้ใหญ่เป็นสิ่งที่เราเอาผลผลิตที่เราเก็บไปแล้วก็เอาเข้าไปตากโดยแยกตามตู้ถ้าเป็นกระเจี๊ยบแดงเนี่ยเราจะตากในโพลาโดมใหญ่ๆเพราะว่ารับซื้อของสมาชิกด้วยอันนี้จะตากในโพลาโดมแล้วก็กล้วยตากก็จะตากในตู้กลางนะคะแล้วก็ส่วนตู้เล็กก็จะตากกล้วยตากเหมือนกันก็จะตากสิ่งที่เราแปรรูปอันนี้ค่ะอันนี้เป็นฐานเรียนรู้ให้กับ สมาชิกที่เขามาดูงานซึ่งเขาจะชอบมากแล้วก็มีความสนใจเกี่ยวกับพลังงานโซลาร์เซลล์มากๆซึ่งสิ่งที่เขาจะถามคือราคาเท่าไหร่แพงไหมแล้วก็ได้จากไหนมางบจากไหนซึ่งตู้ตากพลังงานโซลาร์เซลล์ตู้เล็กก็จากหน่วยงานมหาลัยได้มาเช่นกันแต่ตัวโดมใหญ่เนี่ยอันนี้เป็นงบของตัวเองเนาะเป็นการลดในการจ้าง โอ อี เอ็ม เพราะว่าการที่เราไปจ้าง โอ อี เอ็ม ต้นทุนจะสูงมากฉะนั้นเราต้องลดต้นทุนตรงนั้นแล้วก็มาทำเองตรงนี้ในระยะยาว นะคะ ก็จะมีแป้งกล้วยชงกินแก้กรดไหลย้อนเนาะก็ทำมาหกปีเหมือนกันเพราะว่ากล้วยเรามีเยอะเราก็ต่อยอดมาทำเป็นกล้วยตากอันนี้พี่เอ๋ชอบทำมากเลยเพราะว่า มันใช้แดดไม่มากนะคะแล้วก็จะแห้งเร็วมาก อันนี้เป็นมะนาวดองต่อยอดมาเป็นมะนาวแช่อิ่มอันนี้เป็นมะนาวแช่อิ่มสามรสนะคะอันนี้จะเป็นกระเจี๊ยบแดงอันนี้สำหรับต้มน้ำอันนี้เป็นสมุนไพรสำหรับลดไขมันในเลือดนะคะ กระเจี๊ยบผงเอาไปชงลดไขมันในเลือดอันนี้สำหรับคนที่เอาไปทำชาเนาะอันนี้อีกอันนึงก็คือ มะนาวเลมอนอันนี้ใช้มะนาวนะคะแล้วก็น้ำผึ้งชงเป็นชานะคะเพราะว่าก็เป็นสมุนไพรเหมือนกันเจี๊ยบแดงนะคะเราก็ต่อยอดมาเป็นสามเกลอเป็นชาสามเกลอแบบนี้นะคะซึ่งเรามีแพ็กเกจอยู่ด้วยกันสองอันแบบนี้เลยอันนี้ก็เป็นม่อนกวนหรือว่ามันเบอรี่กวนผสมมะขามป้อมอันนี้เพราะว่ามะขามป้อมเรามีก็เลยนำมากวนกับมันเบอรี่เพื่อที่จะเป็นสมุนไพรอันนี้ลูกค้าชอบมากแล้วก็เป็นสมุนไพรที่ทำไปตามฤดูกาลนะผลผลิตทางการเกษตรที่นี่จะเป็นแก๊ปหมดเนาะเป็น จี เอ พี เนาะก็จะได้เครื่องหมาย คิว นะคะเป็นมะนาวเป็นกล้วย นะคะ แล้วก็ หลักๆของเราก็คือจะมีกระเจี๊ยบแดงกับแป้งกล้วยนะคะทั้งแล้วก็มะนาวสามอย่างเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์หลัก ของเราแล้วก็นอกนั้นก็จะไปตามฤดูกาลหมดเลยชุมชนในนี้เขาสามารถมาขายของที่นี่ได้คือชุมชนเขาก็จะมีรายได้จากตรงนี้ไปแต่พวกพี่ไม่ได้เก็บค่าร้านเขานะเพียงแต่ว่าอยากจะช่วยให้เขามีรายได้แล้วถ้าเกิดชุมชนนั้นเขาอยากเรียนรู้การแปรรูปเขาสามารถมาเรียนรู้ที่นี่ได้แล้วเขาก็นำกลับเอาไปแปรรูปที่เขามีวัตถุดิบเองแต่ถ้าเกิดเขาไม่แปรเขาก็สามารถเอาวัตถุดิบตรงนั้นมาขายที่นี่ได้เขาอยากจะเอาวัตถุดิบอันนี้รับไปเพื่อที่จะไปขายเราก็ส่งให้เขาเอาไปวางจำหน่ายได้ถ้าเกิดอยากมาอบรมมาใช้สถานที่หรือหน่วยงานเราก็อำนวยความสะดวกให้ไม่ว่าจะเป็นอบต.หรือว่าเป็นเกษตรหรือว่าเป็นหน่วยงานไหนก็ตามเราก็สนับสนุนให้เขาใช้พื้นที่ของเราได้
ไม่ทราบว่าในอนาคตนะคะพี่เอ๋มีแนวทางยังไงเกี่ยวกับการพัฒนาสพกค่ะ
จากการที่ที่ไปเห็นมาหลายๆที่เนาะคิดว่าที่นี่ยังขาดอีกหลายอย่างมากเลยอย่างเช่นการทำเศรษฐกิจพอเพียงที่นี่ยังไม่ครบก็คือการเลี้ยงปลาการเลี้ยงไก่ก็คือการทำประมงการเลี้ยงสัตว์เป็นการโชว์หาเรียนรู้ให้กับคณะที่มาดูงานได้ว่าเราทำแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่หรือว่าเศรษฐกิจพอเพียงอะไรเงี้ยจะได้มีครบไปเห็นแล้วอยากอยากทำแบบนั้นมั่งเราก็ต้องไปดูว่าที่ที่อื่นเขาทำกันยังไงเขาป้องกันกันยังไงดูแลกันยังไงเราก็ศึกษามาแล้วก็นำเอากลับมาทำที่นี่ได้ค่ะ
ค่ะ